บกบกจะอีกทีมีผู้ได้รับบาดเจ็บศูนย์ที่ทำได้เปลี่ยน
Bravo Eagle one um five level two one hundred fifty.
อะไรนะ สองกลางมาสอง
ออกาทาวเวอร์จากอีเกิลทูวอสองเปลี่ยนตอนนี้ทำการ landing เรียบร้อยแล้ว บริเวณจุดกับคาโก
เฮ้ยอย่าอย่า ยิงมามียิงมา ผมไม่ทราบทางด้านเรือเรือเรือ เรือเรือทางด้านโคกนะจ๊ะ ได้ได้ได้
Eagle One จาก Eagle Two วอสองเปลี่ยน
จาก Eagle One วอสองเปลี่ยน
ตอนนี้ คุณมุดกับคุณวิน ได้อยู่บนฮออีเกิล
เดินมาแล้ว ไม่เห็นไม่เห็น ไม่เห็นไม่เห็น
โอ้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 
ให้ท่านเดินมาทางเก้านาฬิกาท่านเดินมาทางเก้านาฬิกาพิกัดศูนย์เจ็ดสองเก้าสามแปด
เอออยู่เกาะอยู่เกาะแดงอยู่เกาะแดง
จุดแล้วจุดแล้วจุดแล้ว
ขอพิกัดสโมกได้ไหม คุณกาโม ต้องลอยลำนะบินบินอันนี้ไม่ได้
หาลากกำลังรถไฟมาที่ชายหาดกำลังไปเลย
แต่ว่าของเขาวางแผนตรงไหนกันนะไม่เห็นอะไรเลยเนี่ย
เจ็ดศูนย์เจ็ดศูนย์เห็นรอยยังเจ็ดศูนย์
เข้าใกล้ไม่ได้แล้วไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้พอพอพอ ให้เขาขึ้นขึ้นก็บินมาเลยรักษา
บ บกจากอีเกิลทูวอสองเปลี่ยนตอนนี้เราได้ทำการช่วยเหลือพลทหารสองนาย ที่ฮอตกเปลี่ยน
แปดเป็น
หันขวาหันขวาหันขวาเอาออกจากเครื่องออก
เจ็ดศูนย์ขึ้นแล้วเจ็ดศูนย์ขึ้นแล้ว
แปดสี่ขึ้นไปยัง
แปดสี่มายัง
สุดเลย ภาษีอ่า ขึ้นไปกับอ่าอีเกิลวันไปเรียบร้อย
เก้าสี่สี่ศูนย์แปดสองเก้าสี่สี่บริเวณบ้านหลังเล็กเปลี่ยน ให้นำทีมมาคุ้มกันโดยด่วนเปลี่ยน
ศูนย์แปดสอง
ทีมมีอันตรายแล้วเปลี่ยน
แปดสองเก้าสี่สี่
ศูนย์แปดสองเก้าสี่สี่
รอรอรอ
เราเราเราเป้ายังไงเนี่ย
จะละจะละ
I A M A I M
น่าจะใช่ตรงรถจุดห้าศูนย์นะ
อ่าตรงรถจุดห้าศูนย์ตามเส้นรถจุดห้าศูนย์แต่ลงลงจุดสองจุดห้าศูนย์
บกจาก Eagle Two วสองเปลี่ยนใช่พิกัดบริเวณจุดรถจุดห้าศูนย์บ้านสองหลังสีแดงใช่ไหม
วางวางวาง
บ้านบ้านเปลี่ยน
เลยเลยเลยถนน ระวังระวัง
โอ้ยังยังไม่ตกยังไม่ตก
จอดตรงนี้นะจอดตรงนี้นะจอดตรงนี้
เราด้วยเราอยู่บ้านหลัง ถัดจากสองหลังหน้าหาดเนี่ย
เตรียมขึ้นนะเตรียมขึ้นนะจอดลงจอดลงแล้วเตรียมขึ้น
ลงลงลง
ระวัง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 เพื่อนหลังเพื่อนหลัง
ไปรีบก่อนในบ้าน
ครับใกล้จะละลายแล้วเปลี่ยน
ตอนนี้ Eagle Two ได้นำทีมส่งลงบริเวณตามพิกัดกำลังเข้าไปเสริม
มีอากาศยานเข้ามาลำเลียง อ่ายุทโธปกรณ์
ตอนนี้ขออนุญาต บริเวณเบสเฮลิคอปเตอร์ถูกยิงบริเวณเอ็มล็อก เป็นสีเหลือง
สองแปดดำเนินการได้เลยเปลี่ยน
ประกอบประกอบจาก Eagle Three สอง
หัวสองเปลี่ยน
Eagle Three ขออนุญาตกลับไป rearm กระสุน
ทีมภาคพื้นจากบกสามารถทำลายรถลำเลียงได้ไหมเปลี่ยน
หน้าสุดถูกทำลายย้ำหน้าสุดถูกทำลาย Eagle One ขอกลับไป rearm ย้ำกลับ rearm Eagle One
มีอยู่ไหมมีอยู่ไหม
อยู่ใต้บนในบ้าน
ทีมภาคพื้นจาก Eagle One วสอง
อยู่หน้าต่างฝั่งข้ามอยู่หน้าต่างฝั่งข้าม
ทีมภาคพื้นจาก Eagle One วสองเปลี่ยน
ทีมภาคพื้นเปลี่ยนตอนนี้ทีมภาคพื้น
ผมการทีมภาคพื้นที่
วางมาวางมา
พิกัด สองแปดสาม เก้าสี่ห้าเปลี่ยน
โม่อยู่
หยิบภาพพื้นจะตุยแล้วเปลี่ยน
อยู่ในบ้านอยู่ในบ้าน
โอเค
อยู่ในบ้านในบ้านห้อง
เป็นภาคพื้นเปลี่ยน
ห้องซ้ายสุดห้องซ้ายสุด
อืม
สอง
Eagle One เรืออาร์ตรงไหนเปลี่ยน
ไม่มีที่เรียตอน
ลงไปลงไปลงไป
อาร์เรา
ลงไป
เสร็จแล้วก็
อาร์ไม่ได้ใช่ไหมเปลี่ยน
ลงไปลงไป
มีรถที่ยามไหมเปลี่ยน
เดี๋ยวนะ
คือจะกองห้า
สามสามกำลังปฏิบัติการ
ลงลงไปแล้วลงไปแล้ว
อืม
โอเค
ขอกระสุนจะตกก่อน
ดีซ้ำซ้ำ ซ้ำแม่งเลย
มีภาคพื้นสู้ไหวไหมเปลี่ยน
ภาคพื้นบอกว่าสบายมากตอนนี้อยู่สองคนสองคน
สองแปดเปลี่ยนทำลายรถลำเลียงให้ผมหน่อยเปลี่ยน
ไหนวะ
แล้วก็เปลี่ยน
ขอ
ตั้งเกมอตั้งเกมอเดี๋ยวตั้งระเบิดเดี๋ยวตั้งระเบิด
พยายามทำลายรถลำเลียงแล้วก็กล่องยุทโธปกรณ์ทหารที่ที่เลยเปลี่ยน
เคโมอยู่ไหน
เกมออยู่นี่ระเบิดซีโฟอยู่นี่ ผมแบกฮะ
ใส่ไปเลยใส่ไปเลยเดี๋ยว cover ให้
คุ้มกันนะคุ้มกันนะ
โอเคโอเค
คุ้มกันคุ้มกัน
โอเค เดี๋ยว cover ให้
มาเขามา
เพื่อจบกทำการภารกิจที่ต่อไปได้เลยเปลี่ยน ไปที่ต่อไปที่ หนึ่งแปดสี่ เก้าภาคเปลี่ยน
อืม อืม อ่าเหนื่อยแป๊บนึงขออนุญาตเดิน
บกบกจะเป็นภาคพื้นเปลี่ยน
ลงนะ อยู่กันแถวๆนู้นป่ะที่เคาน์เตอร์วนอยู่
อืม
ทัดแม่นนะสามแปด
เล่นนักบินเล่นนักบินอยากเล่นนักบิน
ถอยเครื่องบิน
ลงมาไหนนะ นักบินเยอะแล้วไม่เอาดีกว่ามีการนั่ง บินมีเยอะแหละไม่เป็น เดี๋ยวไม่ได้เล่น
นาทีแล้วต่อ
สองศูนย์จากอีกเก้าวันวสองเปลี่ยน สองศูนย์จากอีกเก้าวันวสองเปลี่ยน
คอปเตอร์ตึงตัวข้าตึกนี้
เพื่อนจากบก งดยิงเข้าในพื้นที่ตัวกองการทำให้ตัวกันตายได้เนี่ย
สองแปดเปลี่ยน
เคลียร์ดาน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  อ่ะเคลียร์ป้อมนู้นเคลียร์ป้อมนู้นป้อมนี้ตายละ ลองตัวนอนนะ
อ่าบกจากอีเกิลทีวสอง
แล้ว
ตอนนี้เหรอ ตอนนี้รอเขาปูผมแล้วไปเก็บศพแค่นั้นเอง
เรา เราออกมารับเรา เราไปภารกิจอีกจุด จุดเครื่องหมายตกใจครับเป็นน่าจะเป็นในดาวอยู่ที่นั่น
แล้วไปแต่อยู่ในป่าก็ด้วย
จะให้เราเดินไปใจคอ
คุณวิกกี้คุณวิกกี้ถอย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  ห้าส่วน
จุดห้าศูนย์ยิงขึ้น
อ้าว
อ้าวไหนบอกมารับเรา
ไม่ไหนไหนบอกไหนบอกให้ปูผมทำไมร่วงเองวะ
ไม่รู้เองไปแล้ว มารับทานเรา
บก
อีเกิลจากภาคพื้นเปลี่ยน
บกจากอีเกิลที บกจากอีเกิลทีวสองเปลี่ยน
มารับเราไปฐานรับ เข้าไปที่
ตอนนี้อีเกิลวันตกไปแล้ว ย้ำอีเกิลวันตก
เดี๋ยว
โอ้ตกตกไปกี่ลำแล้วเนี่ย
ตกขึ้นลง
ตูศัตรูศัตรูพุ่มไหม มันเดินเสาเดินเสา
ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
โหลด
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
จุด แอล ซี มีการปะทะถูกต้อง
ผมหน่อย โอ้โห
โอ้โห ห้าร้อยห้าร้อยยิงไป ตุ้ยไว้ตุ้ย
ไปลงไปลงไป
โอเคขึ้นเลยขึ้นเลย
ยังยังยัง
ขึ้นแล้วสองศูนย์ขึ้นแล้ว
ห้าศูนย์ขึ้นแล้ว
ลงยังลงยัง
ครบแล้วครบแล้ว
บกทาวเวอร์จาก บกทาวเวอร์จากอีเกิลทูตอนนี้เคาน์เตอร์ลำเลียงพลพร้อมปฏิบัติหน้าที่ครับเปลี่ยน
เดินการเดินกลับที่เบสได้เลยเปลี่ยน ผ่านลาบปล่อยกำลังแล้วเปลี่ยน
โอเคทราบคนส่งครบแปด
เลยใส่ซากละหนึ่งสอง
ให้ไปรับบริเวณจุดไหนกัน
ไม่ยังไม่รวมที่
ครับเปลี่ยนครับเปลี่ยนครับผมแล้วเปลี่ยน
โอเคทราบสองแปด
นี่ยังไม่รวมอะไร เอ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 เป็นร่วมเลย ผมไม่ได้รวมแล้ว
มันเป็นทางสูงถอยระวังขออากาศ ทั้งหลัง
บอกเขาตัดจบแล้วนะ
ถ้าสปาวมันก็จะแหลกนะถ้าถ้าถ้ามีสปาวมันก็จะ
แหลกแหลกกว่านี้
สปาวอ่ะ
เป็นแบบนี้ โอเคเรา
ที่ขนาดนี้แล้ว
เดี๋ยวนี้ก็มีเกิด
รายการ
<laughs>